ใครกำลังมองหาหกล้อเล็กอยู่นะครับ ISUZU NMR นะครับผม คานหน้าเป็นคานแข็งนะครับทำดัมคอกเล็กตู้ทึบนะครับทำได้หมดนะครับ
Yo, bunny, come bounce, panny body, take it off, take it rammy, never come in in a hurry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ร้านคลังอะไหล่ CCW ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีคันพิเศษนำเสนอครับผมเป็นหกล้อเล็กนะครับ ใครกำลังมองหาหกล้อเล็กอยู่นะครับ ขอเสนอคันนี้เลยนะครับ ISUZU NMR นะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ แรงครับ เครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ ตรงรุ่นบ้านเรานะครับผมเนี่ยเป็นห้าน็อตนะครับ คานหน้าเป็นคานแข็งนะครับ แชสซีได้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราจัดประกอบเดิมๆสวยๆตามเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นแหนบทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่ใช่คานปีกนกครับ เป็นคานแข็งนะครับผม ตรงรุ่นบ้านเรานะครับ เป็นห้าน็อตนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลัง นานๆทีจะมีเข้ามานะครับสำหรับรถไซส์นี้นะครับ เหมาะกับธุรกิจทุกประเภทเลยนะครับ ทำดัมคอกเล็กตู้ทึบนะครับทำได้หมดนะครับ รถไซส์เล็กนี้เข้าตอกซอยแคบๆนี่สบายๆเลยนะครับแต่คันนี้วิ่งมาน้อยด้วยนะครับ ดูจากสภาพทั้งโดยรวมทั้งหมดนี่ถือว่า รถคุณภาพยังดีอยู่เลยครับนะครับได้สวยๆงามๆแบบนี้ไปทั้งคันเลยนะครับเป็นหัวโรโบคัพนะครับ ประตูจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ จากการใส่ตู้นะครับนะครับ เดี๋ยวไปชมเครื่องกันดีกว่า นี่ครับ เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ นะครับ ตรงรุ่นบ้านเราเลย หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับครับแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วนะครับ เครื่องแน่นขนาดไหนนะครับเครื่องแรงดันดีนะครับนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับนานๆทีผมจะเอาเข้ามานะครับ อย่างไซส์นี้มาดูฝั่งอีกข้างนะครับ สวยสดงดงามครับผม คันนี้หกเกียร์เดินหน้านะครับ สี่ เจ เจ นี่เพจแท้ๆนะครับ ญี่ปุ่นแน่นอน ใต้หัวสวยนะครับ ไม่ผุ คันนี้วิ่งมาน้อยด้วยครับ อยู่ประมาณ สี่แสนโล นะครับ ความยาวกระบะท้ายนี่ประมาณ สามเมตรหกสิบ นะครับ ช่วงล้อประมาณ สองเมตรแปดสิบ เหมาะที่จะทำดัมนะครับ ใครต้องการดัมเล็กๆนี่คันนี้เหมาะที่สุดเลยครับ นี่สภาพภายในนะครับ นี่เป็นเบาะเบาะหนัง นี่ไปหุ้มใหม่ได้นะครับ อุปกรณ์ได้กับตัวรถไปทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับวิ่งอยู่ที่ สี่แสนห้า นะครับ อืม เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับผม อุปกรณ์จะได้ตามนี้ไปเลย รถมือหนึ่งบ้านเราเป็นล้านนะครับ คันนี้ อยู่ สามแสนกว่าๆนะครับ อินวอย สภาพจะได้แบบนี้ไปเลยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวนี้มีคนมาหาบ่อยนะครับ สำหรับรถหกล้อเล็ก เป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับ ครับ ใครดูมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ต้องการหกล้อเล็กนี่ สามารถติดต่อได้นะครับ ทาง Facebook หรือว่าโทรมาได้ปรึกษาได้ตลอดนะครับ งั้นสวัสดีนะครับผม ไปพบกันครับ